สวัสดีค่ะ ขวัญจาก STARTUP Now นะคะ วันนี้ทางขวัญจะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับหา keyword นะคะ คงจะมีหลาย ๆ ธุรกิจที่ต้องทำการตลาดผ่านช่องทาง เอส อี เอ็ม นะคะ หรือว่าผ่านช่องทาง Google นั่นเอง ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่า เอส อี เอ็ม คืออะไร ขวัญอธิบายคร่าว ๆ แบบนี้ว่ามันคือการที่ธุรกิจของเราอะค่ะ เป็นธุรกิจที่คนจะค้นหาสินค้าหรือบริการผ่านทาง Google มากกว่า ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นพวกสินค้ากล้องวงจรปิด สินค้า ไอ ที นะคะ หรือว่าพวกบริการรับทำต่างๆอ่ะเช่นบริการรับติดตั้งนะคะ สินค้าพวกนี้คนจะค้นหาผ่าน Google มากกว่าโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำการตลาดผ่านช่องทาง Google แบบนี้ค่ะ มันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เราต้องทำคือขั้นตอนที่เรียกว่าการทำ Keyword Research นะคะ คือเราจะต้องมาดูว่าธุรกิจของเราอ่ะคนค้นหาคำว่าอะไรเยอะนะคะ แล้วก็คำแต่ละคำมีคำว่าอะไรบ้าง รวมไปถึงจำนวนการค้นหาต่อเดือนอ่ะคำไหนมากน้อยกว่ากัน เราจะได้เอามาวางแผนนะคะ ในการทำโฆษณา Google Ads หรือว่า SEO นั่นเองอ่ะอย่างวันนี้นะคะ ทางขวัญจะมาแนะนำโปรแกรมฟรี หนึ่ง ตัวนะคะ จริงๆ ขวัญมีแนะนำไปแล้วนะคะ หนึ่ง ตัวคือ Google Keyword Planner เป็นโปรแกรมฟรีของ Google เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้น วันนี้จะมาแนะนำเพิ่มอีก หนึ่ง ตัวนะคะ โปรแกรมนี้ชื่อว่า Ubersuggest นะคะ เป็นโปรแกรมฟรีที่ทางบริษัทขวัญก็ใช้อยู่เหมือนกันนะคะ ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ Ubersuggest กันนะคะ ตัวโปรแกรม Ubersuggest นะคะ จะสะกดแบบนี้เลยตามหน้าจอนะคะ Ubersuggest แบบนี้นะคะ เมื่อเราอยากที่จะใช้โปรแกรมเนี่ยให้เราพิมพ์ค้นหาคำนี้นะคะ ที่ Google ได้เลยอ่ะเราก็มาพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะ Ubersuggest มันก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ Ubersuggest Free Keyword Tool อ่ะเราก็กดเข้าไป ในส่วนของการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ฟรีเลยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องสมัครสมาชิกใดๆนะคะ วิธีการใช้ก็คือมาพิมพ์ในคำค้นหาคำ keyword ของสินค้าและบริการของเราในช่องนี้ได้เลยอ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยขายกล้องวงจรปิดละกันนะ เราก็พิมพ์ไปนะคะคำว่ากล้องวงจรปิด อย่าลืมมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ เป็น Thailand เพราะตอนนี้มันค้างอยู่ว่าเป็นอเมริกาเนาะเราก็เปลี่ยนเป็น Thailand นะคะอ่ะเสร็จแล้วก็กดค้นหาได้เลยนะคะ อ่าในส่วนตรงนี้มันก็จะขึ้นผลการค้นหามาละนะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าตา interface ของโปรแกรมนี้มันใช้ง่าย ก็คือมันจะสรุปมาให้ค่อนข้างดีเลย คือสิ่งที่เราจะต้องดูช่องแรกคือคำว่า search volume นะคะ แปลว่าจำนวนการค้นหาต่อเดือน ถ้าเราไม่แน่ใจว่าช่องนี้มันคืออะไร เราสามารถกดไอ้เครื่องหมาย question mark ตรงนี้ได้เห็นไหมคะ มันก็จะมีคำอธิบายมา คือจำนวนผลการค้นหาของคำนี้ต่อเดือนนะคะ ค่อนข้างสูงเลย ก็คือคำว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย คนค้นหา เจ็ดหมื่นสี่พัน ครั้งต่อเดือนนะคะ ต่อมาจะมีช่อง SEO difficulty นะคะ หมายความว่าถ้าเราเอาคำ keyword เนี้ยมาทำ SEO ให้มันติดอันดับโดยธรรมชาติเนี่ย มันทำยากไหมนะคะ คือเขาก็จะประเมินให้เบื้องต้น ก็ถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะ แปดสิบ แปดสิบสี่ คะแนนมันจะเต็มร้อยนะคะ Page difficulty หมายความว่าอะไรอ่ะ เราไม่แน่ใจเราก็กดดูนะคะ ก็เขาอ่ะจะไปดูว่าไอ้คำ keyword เนี้ยมีคนที่เป็นคู่แข่งอะค่ะมาลงโฆษณา Google นะ Google Ad อะค่ะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันเนี้ยก็คือขึ้นร้อยเลย ก็คือค่อนข้างคนค่อนข้างมาโฆษณากันเยอะนะคะ แล้วก็มีคร่าวๆให้เป็นค่าประมาณ cost per click หมายความว่าถ้าเราเนี่ยนำ keyword คำนี้ไปโฆษณา Google Ad นะคะ เราน่าจะเสียค่าคลิกประมาณเท่าไหร่ อันเนี้ยมันก็จะมีเป็นผลนะคะที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวโปรแกรม Google Keyword Planner นะ ก็คือมันจะบอกคร่าวๆคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าข้อดีของ Ubersuggest เนี่ยจัดวางไอตัวข้อมูลน่ะง่าย คือเราดูแล้วเราเข้าใจง่ายนะคะ นอกเหนือจากนี้มันก็จะมีเป็นพวกแบบว่ากราฟต่างๆ คือคน search คำเนี้ยมากน้อยยังไงนะคะ ให้เห็นเป็นช่วงเวลาเป็นกราฟมาเลยนะ แล้วก็จะมีเรื่องของคำ keyword ที่เป็นไอเดียเพิ่มเติมด้วย คือบางทีอ่ะเราขายกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ แต่เราก็อาจจะไปเน้นคำว่ากล้องวงจรปิดอย่างเดียว แต่ว่าเราไม่เคยดูเลยว่า เอ้ย จริงๆ มันมีคำ keyword อื่นนะ ที่เราควรทำอันดับด้วย เป็นคำที่คนค้นหาเยอะเช่นกันนะคะ มันก็แนะนำมาเป็น keyword ไอเดียให้เรา เช่น กล้องวงจรปิดไร้สายเห็นไหมคะ มีจำนวนการค้นหาถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้งต่อเดือนนะคะ กล้องวงจรปิด Wi-Fi อ่ะ ก็ไม่ได้น้อยเลยนะคะ สี่พันสี่ร้อย เห็นไหม แล้วก็ กล้องวงจรปิดราคา กล้องวงจรปิดใส่ซิม คือบางทีเวลาเราทำเว็บไซต์อะค่ะ เราอาจจะใส่คำว่าใส่คำ keyword คำว่ากล้องวงจรปิดลงไปแล้วเนาะ แต่ว่าเราไม่เคยใช้พวกโปรแกรมวางแผน keyword อะค่ะ มันทำให้เราไม่รู้ว่า เอ้ย จริงๆแล้วมันมีคำอื่นด้วยที่เราควรที่จะใส่ลงไปในหน้าสินค้าหรือว่า หน้าเว็บไซต์นะ เพื่อให้หน้านั้นเนี่ยมันติดอันดับหลายๆคำนะคะ เนี่ย เช่นคำว่าไร้สาย Wi-Fi นะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเป็นการแนะนำไอเดียคอนเทนต์นะคะ คือมันก็ตัวโปรแกรมอ่ะมันจะไปดึงว่า ไอ้คำว่ากล้องวงจรปิดเนี้ยค่ะ มันมี คู่แข่งเราอะ ใครที่ติดอันดับอยู่แล้วอยู่แล้วบ้างนะคะ แล้วก็มันก็จะมีมันก็จะดึงมาเป็นชื่อหน้าเว็บไซต์ของของเขาอะค่ะ มันทำให้เราบางทีเรามีไอเดียว่าอ๋อเราควรที่จะเขียนบทความนะคะ หรือว่าเขียนในชื่อในในตัวของหัวข้อหน้าเว็บไซต์อะค่ะ แบบไหนบ้างเห็นไหมคะ มันก็จะมี เป็นข้อมูลมาให้นะคะ อ่ะเนี่ยคือวิธีการใช้งานคร่าวๆนะคะของ Ubersuggest ที่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราดูด้านซ้ายมือนะ มันจะมีเมนูอย่างอื่นด้วย คือตัว Ubersuggest เนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะของของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ จริงๆอ่ะมันมีเครื่องมือ SEO ตัวอื่นๆด้วยที่เราสามารถใช้งานเพิ่มเติมได้เห็นไหม Traffic Overview Keyword by Traffic นะคะเนี่ยเราสามารถใช้งานมันดู Traffic ของเว็บเบื้องต้นได้นะคะ เราก็ใส่ตัวโดเมนเว็บไซต์ของเราลงไปอ่ะ โอเค สิ่งที่ขวัญจะต้องแจ้งก่อนนะคะ ก็คือตัว Ubersuggest เนี่ยเป็นโปรแกรมฟรีก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะจะมีเวอร์ชันเวอร์ชันแบบเสียเงินด้วย ถ้าเราดูหน้าจอเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นไหมคะเขาเขียนว่า you are using free version of Ubersuggest นะ ซึ่งเราจะได้แค่ ต่อวันเนี่ยสามคำเท่านั้น คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากที่จะศึกษา keyword อะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะเสียเงินอะไรนะคะ Ubersuggest เนี่ยจะสามารถใช้งานได้วันละวันละสามคำ ก็คือถ้านอกเหนือจากนี้ก็ไม่ได้ละ เราต้องรอเป็นวันถัดไปนะคะ อันนี้เป็นตัวฟรี แต่ถ้าสมมุติว่าเรา อยากที่จะเสียเงินนะสมัครมันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำ SEO เรื่องอื่นๆด้วยอ่ะเดี๋ยวขวัญจะกดให้ดูเพิ่มเติมไปนะคะ ในส่วนตรงนี้เรากดไปที่ Plan and Pricing เห็นไหมคะ ถ้าเรากดไปแล้วนะ มันก็จะมีราคาอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเสียเงินเนี่ย เริ่มต้นนะคะที่เดือนละ สิบสอง ดอลลาร์เนาะ สิบสอง ดอลลาร์ต่อเดือนก็ประมาณคร่าวๆเนาะ สิบสอง คูณ สามสิบสาม แล้วกันไม่แน่ใจ ก็ประมาณเดือนละ สามร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนะคะ เราก็จะสามารถใช้ไอตัว Ubersuggest ได้เนี่ยไม่จำกัดเลยก็คือเราสามารถดูค้นหาข้อมูล keyword ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าต้อง สาม คำเท่านั้นต่อวัน แล้วก็สามารถใช้พวกเครื่องมืออื่นๆของเว็บไซต์เขาได้ที่ช่วยทำ SEO นะคะ ลองใช้กันดูนะคะ ที่วันนี้ขวัญมาแนะนำตัว Ubersuggest เนี่ยเพราะว่ามันมีหลายๆคนค่ะที่อาจจะมือใหม่สำหรับการทำพวก Google Marketing ทำ SEO ทำ Google Ads นะคะ แล้วก็พอไปใช้ไอ้เครื่องมือ Google Keyword Planner อะแล้วรู้สึกว่ามันใช้ยาก อยากได้โปรแกรมวางแผน keyword ที่มันดูง่ายๆ มี interface ที่ดูสะอาดสะอาดนะคะ สรุปใจความสำคัญของสิ่งที่เราควรรู้มาแล้วอย่างดี ก็ตัว Ubersuggest เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ทางขวัญแนะนำเลย ถือว่าตอบโจทย์ในสิ่งที่ขวัญพูดมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็ลองไปใช้ดูกันนะคะ ถ้าใครมีมีเหมือนกับข้อสงสัยหรือข้อแนะนำยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านใต้นี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะถือว่าจบกันไปแล้วกับการแนะนำโปรแกรม Ubersuggest นะคะสำหรับวางแผน Keyword ถ้าใครก็ตามนะคะที่อยากจะได้ความรู้ดีๆสำหรับการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง STARTUP Now ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่ทางขวัญมีคลิปใหม่ๆออกมา เราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ